สวัสดีครับตอนนี้รายการปุ๊กปิ๊กโบโบฮันเตอร์หรือว่า Just Football นะครับนี่คือวันที่พบปิดเทอมแล้วนะครับ ภาคเรียนที่1นะครับ พบว่างพบก็เลยจะมาเที่ยววังน้ำเขียวกับพวกครอบครัวกันนะครับพบมีนักบอลที่ชอบอยู่3คนสุดๆนะครับ
ไหนบ้างครับผม
มีคนที่1มาราโดน่าครับ
อันนี้ให้กี่คะแนนครับนี่
ชอบ100
เขาเป็นใครอะครับ
เขาเป็นกองกลางของบาร์เซโลนาครับตำนาน
ชอบเขาเพราะอะไรนี่
เขาเล่นดีครับ
ไฮยะ แล้วคนที่สองที่ชอบคือใครครับ
เอ็มบัปเป้ครับ
ไหนเขาตำแหน่งอะไรครับ
ก็ตำแหน่งกองหน้า
แล้วทำไมถึงชอบเขาอะคะ
เพราะว่าเขาเร็วครับแล้วก็เป็นนักบอลที่อายุน้อยที่สุดและเก่งที่สุด
ไอ้ยะ อะไรนะ
คนสุดท้ายคือ บ็อกบาครับ
บ็อกบา บ็อกบาเล่นทีมอะไรครับ
แมนยู
แล้วเขาเก่งยังไงฮะ
เขา ยิงดีครับเลี้ยงดีแล้วก็ skill เยอะ
แล้วคราวนี้เขา คราวนี้เขาให้เขากี่คะแนนครับคนนี้
85
แล้วถ้าเกิดเป็นพบพนเตะทีอะฮะ
ให้80ครับ
ให้80ใช่ไหมครับ
เพราะว่าถ้าเกิดคิดว่าตัวเองเก่งมันอาจจะไปไหนไม่รอด
โอ้โห